คุณผู้ชมคะทุกวันนี้เวลาที่เราเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะเจอเลยก็คือน้องสุนัข
อืม
น้องมักจะอยู่หน้าร้านไม่งั้นก็เข้าไปอยู่ในร้านคุณผู้ชมคลิปนี้ก็เหมือนกันค่ะไปชมภาพกันหน่อยค่ะ
หนีมาทางนี้อ้าวมาไปนู้นอ้าววนไปนู้นแล้วมันจะเข้าเซเว่นอย่างเดียว โอ้ โอ้ไปไหนล่ะ
ปกติเขาชอบมาเข้ามาเลยเหรอคะอันนี้เป็นหมาวัดค่ะตาม
โอ้ อ๋อมาวัดตามหลวงเนนมา
คุณผู้ชมคะนี่เป็นคลิปใน TikTok นะคะคราวนี้น้องไม่อยู่แต่หน้าร้านแล้ว
ครับ
น้องเจอร้านสะดวกซื้อปั๊บน้องพุ่งเข้าไปในร้านเลยค่ะแล้วถามว่าอ้าวแล้วใครพาน้องกลับบ้าน
เออ
เป็นเณรค่ะเณรบอกว่าต้องตามกลับวัดละดื้อเหลือเกินอยู่ที่วัดไม่ยอมอยู่มาร้านสะดวกซื้อทุกทีแล้วพอตามน้องกลับเนี่ยน้องก็ไม่ได้กลับง่ายๆนะคะ
อืม ครับ
วิ่งหนีเข้าล็อกนี้เข้าล็อกนู้นพนักงานที่เขาอยู่ในร้านสะดวกซื้อก็ต้องช่วยกันเอาเณรครับฝั่งนี้ครับเอาเณรครับมาอีกแล้วครับฝั่งนี้
โอ้ ต้องอุ้มเนาะ สุดท้ายต้องอุ้มออกไปแบบนี้ คือ
เพราะน้องไม่ยอมเชื่อฟังไง
เป็นภาพที่แปลกตาจริงๆกับเณรตามหมาไปในร้านสะดวกซื้ออ่ะ
ค่ะ อืม แน่นอนนะคุณผู้ชมพอคลิปนี้โพสต์ไปในโลกออนไลน์แบบเนี้ยอ่ะให้ดูตรงนี้ก่อน ดีนะที่ท่านไม่ไม่ไม่สะดุดจีวรของท่านนะ
เป็นปลาดาวเลย น้องหมา
ค่ะ เออก็บอกโอ้น้องหมากลับบ้านแบบนี้คุณผู้ชมอ้าวนี่ทำท่าเหมือนจะกลับเข้าไปอีกแล้วคุณผู้ชมพอคลิปนี้ไวรัลในโลกออนไลน์ปั๊บนะคะมีคุณผู้ชมที่เขาติดตามกันอยู่เนี่ยก็คอมเมนต์กันเข้ามาบอกว่าตำนานบทใหม่ไม่ไปอยู่วัดละไปอยู่ร้านสะดวกซื้อดีกว่านี่เซเว่นมันยังเย็นหลวงพี่
อืม ครับ
เนี่ยค่ะพูดแบบนี้นอกจากนี้ยังบอกว่าเย็นเด้อตรงประตูเย็นติดติดดับดับเข้าข้างในเย็นทั่วถึงกว่าค่ะ
อืมครับ